สวัสดีครับ Your friend is a doctor ครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ ในวันนี้นะครับผมมานำหนังสือเล่มหนึ่งมาสรุปให้ฟังเป็นทิปสั้นๆ แค่ สิบ ทิปนะเพื่อนๆฟังทิปสิบ ข้อของผมในวันนี้นะฮะเทียบเท่ากับท่านอาจจะได้ข้อสรุปจากหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้คือหนังสือ Lifespan นะครับ ซึ่งเขียนโดย ดร. David Sinclair นะครับ เป็นเป็น bestseller เลยนะหนังสือเล่มนี้นะ Lifespan ถูกแปลไปมากมายหลายภาษารวมทั้งภาษาไทยด้วยนะ คนที่ไม่อยากอ่านภาษาอังกฤษ ท่านก็สามารถที่จะซื้อหนังสือ Lifespan เนี่ยเป็นภาษาไทยมาอ่านได้นะครับ ดร. David Sinclair เนี่ยเป็น professor ที่ Harvard University นะครับนะ ท่านเขียนหนังสือเล่มนี้แล้วก็ตีพิมพ์ออกไปนะมากมายอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ผมอ่านแล้วผมมาสรุปให้ฟังถึง สิบ tips นะครับคือ สิบ ประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นในหนังสือเล่มนี้นะครับ เพื่อนๆฟังดูคลิปนี้เนี่ยจะรู้ข้อมูลใจความสำคัญนะถึงสิ่งที่ดร. David Sinclair ต้องการที่จะสื่อให้เราเลยนะครับ มาเริ่มทิปข้อที่หนึ่งนะครับ เราต้อง activate sirtuin ครับ sirtuin เนี่ยเป็นยีนที่ค้นพบมาเมื่อ early สองพัน นี่เองนะครับ แล้วเขาพบว่า sirtuin ยีนเนี่ยเวลาที่เขาถูกกระตุ้นขึ้นมานะเขาสามารถที่จะสร้างโปรตีนตัวหนึ่งก็ชื่อ sirtuin โปรตีนนั่นแหละนะครับ ซึ่งบอกว่าการที่เราอยากจะมีชีวิตที่ยืนยาว อยากจะมีชีวิตที่ healthy นะครับ เราจะต้องกระตุ้นนะโปรตีนตัวนี้ให้เกิดขึ้นในร่างกายเราให้ได้ ซึ่งมันจะถูกกระตุ้นด้วยการที่เรามีสารอาหารตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อ resveratrol นะครับ resveratrol เนี่ยเราจะพบมากในไวน์แดงนะครับ ในเปลือกองุ่นอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ หรือบางคนเนี่ยพอได้ยินหนังสือเล่มนี้ หรือเคยได้ยินคำว่า resveratrol เนี่ยบอกได้เลยว่ามาจาก Lifespan นี่แหละ มาจาก ดร. David Sinclair นี่แหละนะครับ ก็จะมักจะไปหาเป็น supplement มากินนะครับ เพราะฉะนั้น ทิปข้อที่หนึ่งก็คือ การกระตุ้น sirtuin gene นะครับ จริงๆ การกระตุ้น sirtuin gene เนี่ย นอกจากที่เราจะไปกินพวก resveratrol เป็นอาหารเสริมแล้วนะครับ หรือเราไปกินพวกเปลือกองุ่นต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะกระตุ้นมันได้โดยการที่เราทำ fasting นะครับ ข้อที่สองครับ เราจะต้อง boost เอ็น เอ ดี บวกนะ เอ็น เอ ดี plus เนี่ยนะให้สูงขึ้นในร่างกายเรา ตอนนี้นะ เวลาที่เราไปไปฟังเรื่องสุขภาพ หรือเราไปตรวจร่างกายตามโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆเนี่ยนะครับ หรือตามคลินิกที่เป็น wellness ต่างๆ เรามักจะได้ยินคำว่า เอ็น เอ ดี plus ใช่ไหม เขาอาจจะบอกให้เรามาฉีด เอ็น เอ ดี plus นะ จริงๆแล้วเนี่ยไอเดียเนี่ยก็มาจากหนังสือ Lifespan นี่แหละนะครับ เพราะว่าในตอนที่เราอายุ ห้าสิบ เนี่ยนะครับ ระดับ เอ็น เอ ดี ในร่างกายของเราเนี่ยมันจะลดลงเกินครึ่งหนึ่งของเทียบกับคนที่อายุ ยี่สิบ ในคนเดียวกันเนี่ยนะครับ ลดลงไปกว่าครึ่งนะ เอ็น เอ ดี คืออะไรนะ เอ็น เอ ดี เนี่ยจริงๆเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน บี สาม นะครับ ย่อมาจากคำว่า nicotinamide adenine dinucleotide นะครับ ซึ่ง มันเป็นกระบวนการหนึ่งในการสร้างพลังงานของเรานะเวลาที่ไมโตคอนเดรียเราที่จะสร้างพลังงานซึ่งกลายเป็น เอ ที พี ให้เราใช้ให้เราให้ผมยืนพูดให้ผมขยับตัวไปมาได้อยู่เนี่ยนะฮะเราต้องใช้พลังงานซึ่งก็คือ เอ ที พี ซึ่งเวลาที่เราจะสร้าง เอ ที พี ได้เนี่ยมันจะมาจากตัว เอ็น เอ ดี นะครับและในคนอายุมากในคนที่สูงวัยทำไมจึงพลังงานดูลดลงเหตุหนึ่งที่เขาค้นพบก็คือว่าระดับของ เอ็น เอ ดี เนี่ยลดลงนะครับนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยมีการที่จะไปมีคนหลายคนเลยโปรโมทที่จะกระตุ้นฉีด เอ็น เอ ดี นะ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันแพงเลยนะคนเนี่ยอาจจะเข้าถึงได้ยากนะครับนะก็จริงๆก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปฉีดอะไรขนาดนั้นผมเองก็ไม่ได้สนับสนุนว่าจะต้องไปหาฉีดนะครับแต่มันมีสารอาหารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอ็น เอ็ม เอ็น นะครับ เอ็น เอ็ม เอ็น เนี่ยเป็นอนุพันธ์ก่อนที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น precursor ละกันเป็นตัวก่อนที่จะเป็น เอ็น เอ ดี นะ เอ็น เอ็ม เอ็น เนี่ยเป็นอะไรที่เรากินได้เป็น supplement นะครับไม่ได้สนับสนุนให้ต้องไปหาซื้ออะไรมากินนะครับเพียงแต่ว่าผมสรุปทิปจากหนังสือเล่มนี้นะแล้ว เอ็น เอ็ม เอ็น เนี่ยเป็นสิ่งที่ Dr. David Sinclair เนี่ยกินทุกวันนะครับนะก็คือ เอ็น เอ็ม เอ็น นะครับเพื่อไป boost ระดับของ เอ็น เอ ดี plus ในร่างกายของเรานั่นเองนะครับข้อที่สามครับนะทิปจากหนังสือเล่มนี้คือ ไอ เอฟ ครับ Intermittent Fasting เนี่ยสามารถที่จะ improve metabolic health ของร่างกายเราได้นะครับเพิ่มความมีอายุยืนนะครับลดความเสี่ยงที่จะเกิดจากการตายที่เกี่ยวเนื่องกับการตายจากความแก่ของเรานะการตายจากเดี๋ยวนี้เนี่ยโรคต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคทางเมตาบอลิกนะโรคมะเร็งโรคอะไรเนี่ยมัน relate ไปกับความแก่ชราของร่างกายเรานะครับเพราะฉะนั้นการที่เราทำ ไอ เอฟ เนี่ยนะครับจะไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเกิดเมตาบอลิกที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะลดอัตราการตายจากวัยที่สูงขึ้นได้นะครับข้อที่สี่ครับเขาแนะนำให้สัมผัสกับอากาศที่หนาวจัดๆบ้างนะเออเราเราหลายคนฟังแล้วก็เออทำไมต้องไปโดนหนาวๆเราอาจจะเคยดูคลิปที่คนลงไปแช่น้ำเย็นถูกไหมนะที่ฟินแลนด์เนี่ยมีที่เขาให้คนลงไปแช่ในน้ำเย็นนะครับเขาพบว่าการที่เราไปไปสัมผัสกับ cold exposure ที่มันมากๆเนี่ยนะครับมันไปกระตุ้นนะมันไปกระตุ้น fat ชนิดหนึ่งของเราที่เขาเรียกว่า brown fat นะ fat ของเราเนี่ยมันจะมี white fat กับ brown fat นะไขมันนั่นนะนะมันจะมีไขมันสีขาวกับไขมันสีน้ำตาลนะครับไขมันสีขาวคือไขมันที่ไม่มีไมโตคอนเดรียอยู่ในนั้นนะไมโตคอนเดรียก็คือโรงงานที่เราจะสร้างเป็นพลังงานนะแต่ไขมันสีน้ำตาลเนี่ยทำไมมันถึงเป็นสีน้ำตาลเพราะว่าในนั้นเนี่ยมันมีไมโตคอนเดรียอยู่เยอะนะครับนะมันจะสร้างพลังงานได้เยอะนะไขมันพวกนี้เป็นไขมันที่ดีนะ brown fat เนี่ยนะครับการที่เราไปไปสัมผัสกับอากาศที่มันหนาวเย็นจัดๆในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันเป็น stress อย่างหนึ่งให้ร่างกายเนี่ยรีบจัดการกับสภาวะที่เป็นความเครียดอันนั้นนะโดยการที่มันจะไปกระตุ้นนะให้ไขมันที่เป็น brown fat เนี่ยสร้างมากขึ้นนะครับพอ brown fat มีมากขึ้นเนี่ยก็จะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยมีพลังงานมากขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นข้อที่สี่ก็คือสัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นบ้างนะครับ ข้อที่ ห้า ครับ การออกกำลังกายนะ การออกกำลังกายเนี่ย no doubt แล้วนะ ทุกคนรู้ถึงประโยชน์ของมันอย่างแน่นอนนะ ในหนังสือเล่มนี้แนะนำการออกกำลังกายที่เขาเรียกว่า HIIT นะครับ H I I T HIIT นะครับ High Intensity Interval Training นะครับ การออกกำลังกายแบบ HIIT เนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าการออกกำลังกายแบบปกตินะ ใช้เวลาน้อยกว่าเยอะนะครับ แล้วก็เหนื่อยกว่าเยอะ แต่สำคัญนะ คนที่จะไปออกกำลังกายแบบนี้ได้เนี่ย จะต้องตรวจร่างกายตัวเองให้ดีก่อนนะว่าท่านไม่มีปัญหานะกับโรคระบบหัวใจนะ เพราะว่ามันเหนื่อยจริงๆนะนะ ใช้เวลาน้อยเหนื่อยแล้วมันก็สามารถที่กระตุ้นให้เกิด longevity ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกาย ถ้าคนที่มีเวลาน้อยแข็งแรงดีอยู่นะครับ อาจจะทดลองดูนะ ออกกำลังกายแบบ HIIT ดู High Intensity Interval Training เอาไว้ค่อยมาเล่าอีกทีว่า HIIT ทำอย่างไรนะครับ ห้า ข้อแล้วนะครับ ข้อที่ หก ครับนะให้รักษาหุ่นของเราให้ดีนะ maintain a lean body mass นะครับ คือรักษาหุ่นของเราให้ดี อย่าอ้วนนะ avoid obese นะครับ อย่าอ้วน avoid obesity นะ ถ้าท่านอ้วนเมื่อไหร่นะครับ ตัว white fat มันมาก พวกนี้จะสร้างฮอร์โมน สร้าง adipokine ต่างๆ ที่เป็นการอักเสบของร่างกายออกมาเยอะ เพราะฉะนั้นคนผอมไม่ใช่ผอมจน malnourished นะ ไม่ใช่ผอมจนขาดสารอาหารนะนะคนที่ maintain ความหุ่นของตัวเองเอาไว้ได้เนี่ยจะมีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะครับ อันนี้คือทิปข้อที่ เจ็ด จาก Lifespan นะครับ ข้อที่ เจ็ด ครับนะเขาบอกว่าเราจะเคยได้ยินไงว่า พวกเราจะต้องกินโปรตีนให้มากๆ ถูกไหมแต่ในหนังสือเล่มนี้กลับบอกว่าให้เราลดโปรตีน intake ลงบ้างนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาที่เราลดโปรตีน intake ลงเนี่ยนะจากการวิจัยเนี่ยนะครับเขาพบว่าร่างกายเนี่ยพยายามที่จะสงวนนะสงวนเซลล์ที่จำเป็นเอาไว้นะแล้วทำลายเซลล์ที่ไม่จำเป็นนะให้มันตายไปเซลล์ที่มันแก่มันใกล้ตายแล้วเนี่ยนะไม่ต้องไป rejuvenate มันนะให้ปล่อยให้มันตายไปนะแล้วก็เอาเอาสารอาหารต่างๆ ที่อยู่ในเซลล์ที่ตายไปเนี่ยเอามาใช้ใหม่ เอามา recycling recycle ใหม่นะครับเขาพบว่าการที่เรากินโปรตีนที่เป็น moderate นะ moderate protein intake เนี่ยนะครับจะทำให้ร่างกายเนี่ยมี longevity ที่สูงขึ้นนะเออผมก็ลองสังเกตดูนะ ในจุดเรื่องโปรตีนเนี่ยนะครับก็ดูผมลองเป็นดูพระนะพระที่เป็นพระป่านะครับท่านผมว่าท่าน adequate protein เนี่ยคงไม่พอหรอกผมว่าท่านกินเนี่ยอย่างวันละมื้อด้วยซ้ำไปนะแต่ทำไมท่านกลับมีชีวิตที่ยืนยาวกว่าบุคคลโดยทั่วไปนะเหตุผลหลายเหตุผลแหละแต่เหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องอาหารการกินท่านนะการกินโปรตีนที่เป็น moderate intake เท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่า excess คือแบบโหเยอะมากเลยนะกลับทำให้มีชีวิตที่ยืนยาวได้ อันนี้เป็นทิปจาก Lifespan นะครับผมไม่ได้บอกให้ท่านกินให้ขาดนะแต่กินให้พอดีนะครับไม่มากจนเกินไปนะครับนะข้อที่ แปด ครับอาหารเนี่ยเน้นไปทาง plant based ครับนะ plant based และลด processed food ลง processed food เช่น ไส้กรอกหมูแฮมนะกุนเชียงนะบ้านเราอย่างนี้เป็นต้นนะพวก processed food ต่างๆเนี่ยมี chemical ที่ทำร้ายร่างกายเราอยู่มากพอสมควรนะครับพวก red meat ต่างๆเนี่ยก็มีสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบนะเพราะพวกนี้มีพวกเขาเรียกว่าเป็น saturated fat ค่อนข้างมากนะเป็นไขมันอิ่มตัวมากนะซึ่งก่อให้เกิดการอักเสบได้นะครับเพราะฉะนั้นเราไปเน้นให้เข้าไปทาง plant based ให้มากขึ้นก็แล้วกันนะครับนี่คือทิปข้อที่แปดนะครับ ข้อที่เก้าครับ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญทีเดียวนะในหนังสือเรื่อง lifespan เนี่ยเขาบอกว่าให้ระวัง supplement นะครับเพราะว่าในท้องตลาดของเราเนี่ย supplement เกลื่อนไปหมดถูกไหม supplement นี่เกลื่อนเลยนะครับแล้วเราก็ไม่สามารถจะแยกแยะได้ด้วยว่า supplement อันนี้ดีอ่าหรือไม่ดีก็คืออาหารเสริมนะอาหารเสริมคือ supplement เนี่ยนะครับ อาจจะมากไปหรือเปล่านะบางคนเนี่ยได้ supplement ที่ กิน over เลยแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานนะเพราะว่าจากการสำรวจนะผมเคยคุยคุยกับอาจารย์มาศบอกว่าการสำรวจในท้องตลาดเนี่ยเพราะว่า supplement ที่ ทะเบียนอย.ผิดเนี่ย เกินครึ่งทีเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะกิน supplement อะไรก็ตามนะครับขอให้มั่นใจนะว่า supplement นั้นเนี่ยเป็น supplement ที่ผลิตมาอย่างถูกต้องได้มาตรฐานนะครับได้รับอย.ถูกต้องและที่สำคัญถ้าเป็นไปได้เนี่ยปรึกษาคุณหมอด้วยก็จะยิ่งดีใหญ่นะครับนะ ข้อที่สิบครับ ให้อัปเดตวิชาการเสมอเกี่ยวกับเรื่องของ longevity เหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้นะครับในยุคตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมาเนี่ยนะฮะ ผมเองเนี่ยพบว่าการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการที่เราจะมี health span ที่มากขึ้นมี life span ที่ยืนยาวขึ้นเนี่ย มันเหมือนก้าวกระโดดมันเหมือนเป็น exponential เลยนะครับการศึกษาในช่วงเนี้ย เยอะจริงๆนะแล้วมันมีการศึกษาที่ นอกจากที่เราจะหยุด aging ได้แล้วเนี่ยยังมีพบว่าการ reverse aging จะได้ซ้ำไปนะฮะ อย่างไม่นานมานี้เอง ดอกเตอร์ David Sinclair ก็ได้ได้พูดถึง paper ใหม่ๆซึ่งเขาไปกระตุ้นนะให้ให้สัตว์เนี่ยเกิดการแก่ให้เร็วและก็ไปทำให้สัตว์ที่แก่เร็วเนี่ยแก่แล้วเนี่ย reverse กลับมาได้นะซึ่งเอาไว้ค่อยจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับมีดรยามานากะนะท่านเป็น คนที่ได้รับรางวัล Nobel Prize นะครับก็คิดค้นแค่โปรตีนนะไม่กี่ตัวเท่านั้นเองซึ่งสามารถที่จะ reverse age ได้นะ นะ reverse aging ได้นะครับ เรียกว่ายามานากะ factors นะครับซึ่งอันเนี้ยสามสามารถถ้านำมาใช้ได้จริงเนี่ยนะฮะจะสามารถที่จะเอามารักษาโรคที่เกี่ยวข้องกับความแก่ชราได้มหาศาลเลยในโลกนี้นะครับก็หวังว่าไอการศึกษาวิจัยเนี่ยแล้วก็ข้อมูลที่มีอยู่รวมกับ Database รวมกับ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก้าวหน้าไปมากนะจะสามารถที่จะคิดค้นคิดคิดค้นคิดค้นคิดค้นนะนวัตกรรมใหม่ๆ หรือความองค์ความรู้ใหม่ๆออกมาให้เราได้ฟังเสมอนะครับและก็ในอนาคตเนี่ยคนเราเนี่ยจะมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นแน่นอนนะครับนะ เพียงแต่ว่ามันสำคัญตรงที่ว่าเราจะยืนยาวไปทำไมนั่นเองนะถ้าเรามีชีวิตยืนยาวแต่ไร้คุณค่าไร้คุณประโยชน์ผมคิดว่าอันนั้นก็อาจจะเป็นชีวิตที่ เห็นแก่ตัวเกินไปนิดหนึ่งนะแต่ถ้าเรามีชีวิตที่ยืนยาวแข็งแรงเพื่อตัวเราเองแล้วโอเคแหละแต่เราอาจจะสามารถที่จะทำเพื่อสังคมด้วยได้เนี่ยผมว่าชีวิตที่ยืนยาวนั้นน่ะมันมีคุณค่าคุณประโยชน์นะครับก็หวังว่า สิบ tips from lifespan เนี่ยนะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับใครที่อยากอ่านรายละเอียดก็ลองไปหาซื้อหามาอ่านได้นะครับเป็นหนังสือที่เขียนสนุกนะแล้วก็ได้ความรู้มากมายทีเดียวเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆอย่าลืมครับ Your friend is a doctor ครับสวัสดีครับ